ตัวนี้จะเป็นไฟฉาย Convoy S21A นะครับ หลอด SST40 นะครับ แสงจะเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน แสงจะออกกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ได้ดี นะครับ ตัวสปอตจะไปค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็บริเวณ สปิลด้านข้างนี่เราก็สามารถ มองเห็นพื้นที่ได้ดีนะฮะ ไปได้ไกลทีเดียว อันนี้ด้านข้างคือมืดเลยนะครับ แต่บริเวณไฟฉายเราได้ บริเวณไฟฉายเราเนี่ย ส่องก็สามารถ มองเห็นพื้นที่ได้ดีนะครับ S21A